สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านสบายดีสุขุทุกคน เมื่อนี้สิมาเบิ่งพ่อใหญ่พามซ้อนน้องอีอันขี่จักรยานพี่น้อง
ขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาสิ
อันนั้นก็รุดออกเลยโอ้ยอย่าไม่สาดเนาะบ่สมราคมราคาเด้
เจ้าเขาเลี้ยวไปหน้าพุ่น เลี้ยวไปหน้าพุ่น
<laughs>
ของบุครึ่ง
โอ้ย เอาครับไปนะแม่เฮกระตอกกระตอกนั่น
ลุกก็ออกไว้
ก็อยากหัวเนาะ สบายดีป่ะลุงละ
สวัสดีป่าลุง
มาห้ามเฮ็ดหยังมื้อนี่ บ่ อีน้อย
ขึ้นไปขึ้นกระตอกไป เอาไว้เดี๋ยวก่อนตัวหาเจียวใส่ก่อน
กระตอกค่ะแม่
ก็เห็นไอ้เจียวเหี่ยวกันเลย
เอาเขาบอกกระตอกจะบ่บัดนี้ กระตอกไปไว้
เอาไป ไปก้มยังขนาดนะบ่
กระตอกไปไว้
นี่เดียวนี่ตอกตอกนี่ นี่ น่ะ เลี้ยว
เอา
ไปด่านมัน
ยังคือเป็นนั่นน่ะนะ ครูสอนครับจักรยานบ่พา
ไปเหยียบตีด้วยเดียวนะ เหยียบว่ะเนี่ย เออ ไปยันไปว่ะเนี่ย
อืม
นั่นแหละ
ไปยันไป
เฮ้ยออกว่ะเนี่ยเฮ้ยหัวเขาเนาะ ยันแห้ง ยันแห้งอ่ะ
ตั้งอย่างหัวตั้ง อย่างหัวตั้งอีต้นขี่กับบ่เป็น
ยันไป กูมันออกให้ก่อนกูมันน่ะ เหยียบออก
หลังจากที่ซ้อนน้องอีแอบโหลดขึ้นมาฮักก็จะมาผักกินข้าวเช้า กับแกงไก่ใส่ปี
แม่มึงกินบ่
เอาน้ำมาเลยเด้อพ่อ
บ่หัวใจมันได้ฮะ
ตับไตบ่หัวใจมันอยู่ในพวกตับนั่นแหละ
ลงมาลงหลัง
กำลัง
อ้าว
แกงไก่ใส่ปีพี่น้อง ฝีมือสาวซุยเองแกงแล้วแล้วก็ลงไปซ้อนน้องเอียน แอบโหลด แต่ยังบ่เป็น อับ
มาเด้อมาเด้อไอ้ดาว
ดาวเอ้ยมากินข้าวเด้อ
ดาวฟ้าตื่น
แกงไก่ใส่ปีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน ลองพอลูกสุเพิ่นใส่ก่อน
แล้วบ่
ได้แล้ว
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำสวยงามภาพเด้อ
สวัสดีป่าลุง
เอาดีๆดิ
สวัสดีป่าลุง
เป็นปลาลูกกี่ขาว
เออ
ป่าลุงเอ้ยกินข้าวอีด้า
เอาไว้หมดที่เขานะ
ป้อนกัน น้องปลาลูกพี่น้องเอ๋ย
จุดน้ำใจ แซ่บอร่อยเนาะ
แซ่บอร่อย แซ่บหรือเปล่า แซ่บอร่อย
นี่แซ่บอยู่บ่ ดาวไปไหนไปเจอบ่ ฮะ
แล้วไปอยากก็นั่ง เป็นตากล้องเอ้ย
เนาะ
ไปเถอะพี่นะ สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อแกงไก่ใส่ปี
ถ้าลูกหลานนึกมาลงเนาะ
เรายังบ่ทันยะ
เนาะ
เรายังบ่ทันยะ
หลานนะ
อืม
น้ำเห่า ต้นมาโรงเรียน
พ่ออยู่แม่ดอกไม้อะค่ะ
นั่นแหละสิพ่อบอก
มันก็อยู่สูงเขาเก็บบ่ถึง
เย็ดตู่ชูน่ะ
กินข้าวนะฮัม
เอาเลย
ต้น กินข้าวเด้อ
เออ
แฟนเรียนก็ถือสายสากไป
สากโทรศัพท์
เจ้าใครปีเนาะ
เวลาแซ่บอยู่ กินข้าวเงียบ
พักไกลน้ำมัน ลองพุ่งลง <coughs> ลองคอ ขึ้นสุดๆเสียโอ้ย เรือมันเขาก็ไผ่ด้วย
พอใหญ่พามที่อยู่เขาก็ไผ่ เปิดพอดีเบิร์ด หยำ
ไอ้ดาวทางเอา
พอใหญ่พามมาซ่อนแอบรถจังมือสิอยู่เขาก็ไผ่เลย น้องดาวไปทางน้องอี เจ็บพอเป็นเรื่องของเขาเนี่ยเขาก็ไผ่ แล้วเหมือนซ้อนแล้วอยู่เขาก็ไผ่ที่เนี่ย
เจ้าได้จากไอ้ชีเราไปสอนบ่
เออ เป็นเองกู จะรู้จักกันยังพอเขาเลขสี่ให้แล้วพอเหยียบเลขสี่มาหาแล้วก็ไปโลด
กินงงยังหลังอ่ะ จับเอาโลดจับใส่ปากโลด
กระโดดมันนั่นนี่พอ
มันตายอยากไปโลดเอาขี่บุเป็นเนี่ย
เขามาเอาตีนคูฮะ มันยังขี่ง่าย
คนบอกเอาคนเก่ง
ฮากะแต่ก็ขี่ตีนอันนั้นตีนคูแหล้ว ขี่ตามทาง
แพงหมดตัวนั้น
อืม สำคัญ
วัวตัวกูเหรอ
เป็นบอกเอายังวะ เป็นเลือกห่านได้กับ
ตีนคูเพิ่
เลือกสองห่าน
นมันบ่มีค่าจ้างนี่เนาะ
เบิดแล้ว แต่พอป้อนยังไงแม่
ไม่ย่างไม่รู้ลายอะไร
อืม เป็นยังไง
ไม่ย่างหรอ
เปิดแล้ว
ลายแต่เราบอกให้ดู มันขึ้นอยู่ใจ บ่วงไข่มันทำกินบ่ ต้องกำลังสิไข่
อืม มันหักเป็นไข่
แล้วก็จ่อ อิ่มเลยพี่น้อง
อยู่ไว้
พอกันคลิปหนาอยู่ดีไม่แห้งคุยทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี สบายดีปะลูกไหมลูก
เอาไปก่อนลุง
ไปเลยพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุทุกคน